สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกับช่อง BIG แปดแปดเก้า EXCAVATOR THAILAND นะครับพี่น้องครับ นี่ผมก็ส่งตากล้องลงไปด้านล่างแล้วนะครับ เพื่อทำการถ่ายทำนะครับ สูงประมาณสามเมตรนะครับเสียวมากเลยครับโอ้โหดูครับ สังเกตจากกล้องหมุนไปหมุนมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการแสดงนะครับ เอาไมโครลงจากที่สูงลงมานะครับ เพื่อไปทำทางครับ ตอนนี้รถวิ่งไม่ได้นะครับ เราต้องไปทำทางนะครับเพราะฝนตกหนักมากเลยนะครับ เริ่มเข้าพรรษาแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มจะไม่จะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ทางไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำแช่นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับ เราก็ต้องรีบลงมาเพื่อ จะไปทำทางนะครับ ให้รถวิ่งได้นะครับ ตอนนี้เราก็ ตักดินทำทางลงมาก่อนนะครับ แข็งมากเลยนะครับพี่น้องครับ ดูนะฮะ แข็งจนบอกไม่ถูกเลยนะครับ ดีนะครับ เราได้ช่างมาจูนปั๊มให้นะครับ ผมมาสู่นี่ผมบอกเลยนะครับ สู้แข็งมากเลยนะพี่น้องครับ อัตรากินน้ำมันก็ประมาณเที่ยวละหนึ่งลิตรนะครับพี่น้องครับคูณราคาปัจจุบันไปเลยนะครับ ถ้าเรา แต่ง slope แต่งพื้นที่มากก็ประมาณ ลิตรนิดๆนะครับ ตอนนี้สูงมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมกะว่าจะลงแบบ ขุดสักสองสามนาทีลงครับ แต่ใจไม่ถึงนะครับ ใจหำใจเออใจไม่ถึงนะครับ ก็ต้องควักดินแบบนี้นะครับ ไป ผมบอกเลยนะครับ ลงแบบนี้นะครับ เหมือนกับ เราก้มนะครับ มองลอดหว่างขานะครับ แบบนั้นเลยนะครับ โอ้โหมีโอกาส เจ็บเช่นเดียวกันเลยนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็ตักดินซ้ายขวานะครับ เพื่อทำทางลงนะครับ ยังไงเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่เคยตายนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ พลาดแล้วบอกเลยนะครับ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ ไปวัดอย่างเดียวนะครับ ใส่ลงอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ เราต้องไม่ประมาทนะครับ เพราะเกิดมาไม่เคยตายนะครับนี่นะครับ เราก็ค่อยๆลงนะครับพี่น้องครับ ใจไม่ถึงนะครับ อึ๊บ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 อ่าไม่แน่ใจไม่ลงครับ มันชันเกินครับ ถอยก่อนครับ ถอยก่อนนะครับ ถอยก่อน เพราะว่าดินมันแข็งนะครับ รถมันอยู่ดินมันแข็งปุ๊บมันอันตรายนะครับ มันสามารถพลิกลงได้นะครับ ตีลังกาลงได้นะครับ โอ้โหบอกไม่ถูกนะ ถ้าตีลังกาลงก็ ไม่เกิดใหม่ก็ ไม่โตนะครับพี่น้องครับ เราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ แปลงเท้านิดเออแปลงแขนนิด ได้ครับเตรียมลงได้ ไม่แข็งครับ แข็งเกินนี่เราไม่สามารถ คุมรถได้นะครับ แต่ถ้าว่ามันอ่อนนี่เราสะดินอ่อนเราสามารถ control รถได้นะครับ ถ้าแข็งนี่ผมบอกเลยอาจจะตีลังกาลงมาได้เลยนะครับพี่น้องครับโอ้โหสูงมากเลยนะครับสามเมตรนะครับโอ้ยช่วงนี้ใจหายแวบเลยครับโอ้ย นี่ครับ นะจะลงมาได้อย่างปลอดภัยนะครับพี่น้องครับ นี่ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดและกดไลค์ให้กับผมด้วยครับไปแล้วครับ